สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการวัดขนาดทำราคาสินค้ากันนะคะ น้องออมค่ะ
พี่เก๋ค่ะ
อันนี้ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานของเราจะมาวัดขนาดทำราคา เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนแบบไหนบ้างนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดหน้างานเพื่อทำเสนอราคากันค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม
ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ อุปกรณ์เราต้องใช้อะไรบ้างนะคะพี่เก๋
ก็1เลเซอร์ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้
ค่ะ
เลเซอร์1แล้วก็
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรอีก1
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแปลนพื้นหน้างาน ถ้าไม่มีเราก็วาดจากหน้างานจริงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอน เราสามารถวัดขนาดความกว้างและความสูงของแต่ละช่องมาทำราคาได้เลยค่ะ
ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็สรุปแบบกับลูกค้าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ